เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาชมกันก่อน วันนี้ก็เราอยู่กันที่ปิ่นเกล้านะคะ วันนี้เรามารีวิวเคสค่ะ ดึงยกกระชับใบหน้านะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเราดึงเสร็จแล้วเนี่ย ใบหน้าคนไข้นะคะ ก็ถูกยกขึ้น แล้วก็กระชับมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวหมอบอกเคสก่อนนะคะ ในเคสนี้นะคะ ก็เป็นคนไข้อายุ หกสิบ นะคะ แล้วก็เคยฉีดซิลิโคนเหลวมาทั่วหน้า ตอนที่เป็นสาวคนไข้บอกว่าสวยมาก เพิ่งมาย้อยตอนอายุเยอะถูกต้องไหมคะ ค่ะ แล้วก็มีปัญหาคือมันดึงแก้ม แล้วก็ดึงตาคนไข้ลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่เคสคนไข้กัน วันนี้คนไข้มีปัญหาคือหน้าตกจากซิลิโคนมันไหลลงมา คนไข้ก็เลยเข้ามาให้หมอรักษาใบหน้าให้นะคะ แล้วหมอก็ทำการรักษาโดยการดึงยกแก้ปัญหาใบหน้าของคนไข้ที่เป็นปัญหาของคนไข้ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวคนไข้ดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวน้องถือให้พี่หน่อย นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ หน้าเห็นไหมคะว่าเป็นซิลิโคนย้อยลงมา มันมีปัญหาคือทำให้ตาคนไข้อะค่ะ ห้อยเยอะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของตาแห้งด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าซิลิโคนมันดึงลง เป็นปัญหาในการใช้ชีวิตของคนไข้ แล้วก็วันนี้คนไข้เข้ามาให้หมอแก้ก็คือดึง เพื่อให้ตาตรงช่วงตาเห็นไหมคะ ช่วงตาข้างนี้ย้อยลงมา เพื่อให้ช่วงตาเนี่ยถูกยกขึ้น แก้ปัญหาภาวะตาแห้ง เดี๋ยวคนไข้ดูกระจกนะคะ ว่ายกไปหรือยังคะ เห็นไหมคะว่ายกขึ้นเลยนะคะ ในจุดนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนสีให้เพื่อนๆทางบ้านเห็นนะคะ ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าจุดนี้อะค่ะ เมื่อเทียบกับจุดข้างนี้เห็นไหมคะ ข้างนี้จะวิ่งลงจุดที่คนไข้กังวล ส่วนข้างนี้เราถูกยกขึ้นไปแล้ว เห็นไหมคะว่าถูกยกขึ้นไปหมดแล้ว เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็หายไป เมื่อเทียบกับฝั่งนี้ ตรงนี้ยังย้อยอยู่ เพื่อนๆทางบ้านเห็นชัดไหมคะ เห็นชัดเลยนะคะ แล้วก็พอหลังจากที่หมอดึงยกกระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าของคนไข้เข้ารูปโดยที่ไม่บวมเลย เห็นไหมคะว่าสภาวะซิลิโคนเหลวที่ไหลย้อยลงมานะคะ ดีขึ้น แล้วก็ไม่บวมไม่อักเสบหลังทำ ไม่น่ากลัวใช่ไหมคะคนไข้
ใช่ค่ะ
หายกลัวเลยใช่ไหมคะ
หายกลัวเลยค่ะ
ค่ะ
โชคดีมากค่ะ พอดีหน้าซิลิโคนย้อยมาก ก็เลยคุณหมอมายกกระชับให้ค่ะ เป็นเหมือนแบบว่าได้เกิดใหม่ค่ะ ก็ไม่แพงด้วยค่ะ ราคาเป็นกันเองค่ะ
ค่ะ
และอีกต่อไปก็คงจะต้องมาอีกนะคะ เชิญยินดีมาที่คุณหมออาคิตาคลินิกนะคะ หมอนุ่นค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ยินดีนะคะ ตื่นเต้นว่าสวยขึ้นค่ะ
คนไข้เป็นกังวลเลย
ขอบคุณคุณหมออย่างสูงค่ะ ถ้ามีทรัพย์เยอะๆทำที่นี่ก็คงหายทุกอย่างค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องเครียดนะคะค่ะ
<laughs> ค่ะแต่คุณหมอใจดีค่ะ ก็ลดให้อีกหลาย เป็นหลายสตางค์หลาย
เคสนี้ลดเยอะค่ะ
ลด ลดเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ โชคดีมากเลยค่ะ เกิดมาได้มาสวยที่นี่ อทิตาคลินิกนะคะ อยู่ปิ่นเกล้านะคะ
ขอบคุณนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ พอหลังจากที่เราดึงเสร็จนะคะ ก็ไม่บวมนะคะคนไข้ก็ไม่ต้องกังวล
ใช่ค่ะ
เพราะคนไข้มาจากต่างจังหวัดด้วยนะคะ ก็สามารถนั่งรถกลับบ้านได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็แก้มที่ห้อยซิลิโคนที่ไหลลงมาถูกยกดึงกลับไป พูดง่ายๆว่าหมอแก้ปัญหาความผิดรูปให้คนไข้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณที่คนไข้ให้หมอรีวิวด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหาหน้าหย่อนคล้อย
ก็ลองมาปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปทำที่อื่นนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
มาที่นี่ดีกว่าใช่ไหมคะ
มาที่นี่ดีกว่าค่ะ
ยกแน่นอน
ค่ะ
ก็คือเห็นผลทันทีนะคะ ไม่ต้องไปลุ้นนะคะว่าหลังจากทำเสร็จแล้วจะยกหรือไม่ยกนะคะ หลายๆคนชอบถามนะคะว่าถ้าทำไปแล้วหน้าพี่อ้วนมากจะยกไหม ยก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูจากคุณ คุณพี่ท่านนี้ คุณพี่อายุหกสิบแล้ว
ก็ไม่ต้องเจ็บตัวมากเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยกเลยเห็นไหมคะ นอกจากจะเป็นไขมันทั่วไปแล้วยังเป็นซิลิโคนเหลวด้วย ซึ่งยากกว่าไขมันปกติประมาณ สิบ เท่าเลยทีเดียวนะคะ หน้าก็ยังยกขึ้น หลายๆคนจะได้ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะยกหรือไม่ยก หน้าใหญ่ขนาดไหนก็ยกนะคะ ในเคสนี้ใช้ไหมแค่สองเส้นเท่านั้น เห็นไหมคะว่าแค่สองเส้นของเราแตกต่างจากสองเส้นของที่คลินิกอื่น แตกต่างจากสิบเส้น ยี่สิบเส้นของคลินิกอื่นชัดเจนใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ค่ะ
ยกเลย หายเศร้าแล้วนะคะ
หายเศร้าแล้ว
ตอนแรกเศร้ามาก
ใช่ค่ะ
กลัวเยอะใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่ค่ะเพราะว่า กลัวว่า เออ มัน มันต้องไปทำ Face Off อะไรอย่างนี้นะคะ มันจะเสียเงินเยอะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะต้องมาแก้ไขอีกหรือเปล่า เราก็เลยมาที่นี่ก่อน อ่า พอมาแล้วก็ได้ผลนะคะ
ถูกต้องเลยนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
เห็นไหมคะว่าตอนนี้ดีขึ้นเลยนะคะ หลายๆคนทางบ้านก็จะได้หายสงสัยหายข้องใจนะคะว่าหน้าพี่ใหญ่จะยกไหมนะคะ แล้วไหมเส้นเดียวของหมอเนี่ยจะยกขึ้นได้ไหมนะคะ ก็จะได้หายกังวลนะคะว่าไหมหนึ่งเส้นยังไงก็ยกแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวนี้หมอกับคนไข้ก็ลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายสวยๆนิดนึงค่ะ อ่ะ ขอบคุณคุณชมพู่ คุณชมพู่บอกว่าที่นี่เก่งที่สุดนะคะ เห็นไหมคะว่านี่นะคะ ดีขึ้นเลย
อืม
อ่า ก็ฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะว่าหลายๆคนที่กังวลนะคะว่ายกหน้าเส้นเดียวจะยกได้ไหม หน้าใหญ่ขนาดนี้จะยกขึ้นไหมหมอเคยบอกนะคะว่าเราการันตีนะคะแล้วหมอเป็นคนพูดตรงๆถ้าทำไม่ได้หมอก็จะบอกเลยว่าทำไม่ได้อย่างในเคสของคุณป้าหมอก็บอกว่าทำได้จะดีขึ้นจะยกให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณป้าก็หายเครียดอ่าตอนนี้คุณป้าหายเศร้าตอนแรกเศร้ามากเลยนะคะ
หน้าหมองคล้ำมากเลยค่ะ
ตอนแรกน่าเศร้ามากนะคะคุณป้าก็กลัวนะคะว่าจะยกหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยป้ามีงบจำกัดจำกัดจริงๆนะคะป้ามาจากต่างจังหวัดด้วยนะคะป้าไม่มีเงินแล้วหมอช่วยได้ไหมหมอบอกหมอทำให้ได้พอทำเสร็จสวย
<chuckles> ค่ะ
สวยแล้วก็เลยบอกคุณป้าว่าคุณป้าขาขอรีวิวให้เพื่อนๆทางบ้านดูหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หน้าคุณป้ายังจะร้องไห้แล้วเห็นไหมคะ
คุณหมอใจดีมาก เดี๋ยวฉีด เดี๋ยวฉีด เอ่อ หน้าใส หน้าเด็กให้อีกค่ะ
แถมให้หลายอย่างนะคะคุณป้าแบบจะร้องไห้แล้วนะคะหมอเศร้ามากเพื่อนๆทางบ้านคงเห็นนะคะว่าหน้าคุณป้าดูเศร้ามากนะคะเพราะว่ากังวลเยอะจริงๆนะคะก็บอกเลยว่าไม่ต้องเศร้าหมอก็บอกปลอบใจพอทำเสร็จก็เลยขอไลฟ์สดดูนะคะเพื่อนๆทางบ้านจะได้หายกังวลว่าทำไมที่นี่ถึงใช้ไหมแค่เส้นเดียวแล้วยกได้นะคะหมอไม่พูดเยอะทำให้ดูเลยดีกว่าใช่ไหมคะ
แถม <laughs> ตัวจริงคุณหมอสวยกว่านะคะ
ตัวจริงสวยกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
ขอบคุณนะคะ
จริง ๆนะคะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ทำบุญเยอะ
อา หน้าใสมากเลยค่ะ
ค่ะก็ฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะว่าใครนะคะที่สนใจเนี่ยมาปรับรูปหน้าอย่ามองที่จำนวนนะคะให้เน้นคุณภาพหมอบอกว่ายกก็คือยกเจ็บน้อยไม่เจ็บเหมือนที่เคยทำที่อื่นแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเข้ามาปรึกษาหมอเป็นคนพูดตรงๆนะคะไม่ต้องโกหกไม่ต้องหลอกคนไข้ทุกหัตถการที่เกี่ยวกับความสวยทำได้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆก็มั่นใจได้นะคะว่า
งบ ห้าพันก็ทำได้ค่ะ
ทำได้หมด ใช่ไหมคะงบเท่าไหร่นะ
ใช่ งบ ห้าพัน ก็ทำได้ค่ะ มาลองดูก่อนนะคะ
เห็นไหมคะ ห้าพันก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลอง มาลองดูก่อนนะคะ ถ้าเราอยากสวยเราก็เพิ่มขึ้นอีกนะคะ
ค่ะ
ไม่มากค่ะ คุณหมอเขาคุยได้ค่ะ
เห็นไหมคะวันนี้ของคนไข้ถูกมากนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ถูกมากนะของคนไข้พิเศษที่สุดนะคนไข้บอกว่าคุณป้ามีงบจำกัดแล้วป้าก็ต้องมาจากต่างจังหวัดด้วยเดี๋ยวป้าต้องไปหมอชิดต่ออีกนะคะหมอก็เต็มที่กับชีวิตเลยค่ะช่วยช่วยได้ช่วยนะคะเหมือนที่บอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นั่งรถฟรีนะคะเนี่ย รีบมาเลย <chuckles>
<laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่
คุณป้านั่งรถฟรีมานะคะเพื่อ่มาที่อทิตาคลินิกใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะ นั่งรถฟรี เพราะว่ามีบัตรประชารัฐค่ะ นะคะ
อืม
อืม
เห็นไหมคะแล้วก็มาไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ
ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ไม่ถึงงบ ไม่ถึง หมื่น สวยเลยค่ะ
เห็นไหมคะงบไม่ถึงหมื่นก็สวยได้
ถ้าไป ไปที่อื่นนี่ไม่รู้กี่แสนค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ที่อื่นบอกมาหลักแสนใช่ไหมคะ
ใช่ หลักแสนใช่ไหม
ต้องหลักแสนอยู่แล้วค่ะซิลิโคน
เพราะว่า Face Off นี่มันต้องซิลิโคนอยู่แล้วค่ะ
ขนาดนี้ <laughs> ดูซิลิโคนขนาดนี้นะคะหลายๆคนกังวลนะคะว่าตายแล้วหน้าพี่อ้วนหน้าพี่อ้วนนี่สบายมากเพราะว่าหน้าซิลิโคนยากกว่าคนอ้วนสิบเท่านะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะยากกว่ากันสิบเท่านะคะแต่ก็ทำได้ เห็นไหมคะตอนนี้เรียวเลย
ขอ
ข้างนี้เรียวเลย
ขออนุญาตนะคะ ถ้ามีก็จะมาอีกนะคะ เพราะว่ามันทำให้เราเป็นเด็กขึ้น
ใช่ไหมคะ
<chuckles> แน่นอนเลย <chuckles>
เห็นไหมคะว่าความสวยแบบว่าผู้หญิงทุกคนนะคะ หมอเข้าใจทุกคนอยากสวยใช่ไหมคะ
ใช่ เราเกิดมาชาติเดียวนะคะคุณหมอใช่
ใช่ไหมคะ
ชาติหน้าไม่มีจริงนะคะ
ขอสวยชาตินี้ก่อน
ขอสวยชาตินี้ก่อน
ต้องมาอาทิตาคลินิกนะคะ
แล้วแล้วถ้าเราถ้าเราแก่แล้วคลานแล้วมันไม่ ไม่ต้องมาแล้วนะคะ <chuckles> ค่ะ
อ๋อถ้าคานใช่ไหม
ไม่ต้องมาแล้วนะคะ คือมาได้ช่วงนี้ค่ะ ช่วง หกสิบถึงแปดสิบ นี่มาได้นะคะ จะกลายเป็น เอ่อ สัก สี่สิบ
ใช
นะคะ คุณห่มอยังสวยอยู่ได้ค่ะ อันนี้คือคือ
เห็นไหมคะ
คือความจริง คือเรื่องจริงนะคะ
นี่คนไข้นี่พูดสดเลยเขินไหมคะ
ไม่ ไม่เขินเลยค่ะเพราะว่า
ไม่เขินแล้วใช่ไหมคะ
ใจน่ะ ใจรักความสวยค่ะคุณหมอ
อืม
ค่ะ ถ้าเรามีตังค์ เรา คือเราเกิดมาชาติหนึ่งเราต้องสวย ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ปล่อยเป็นแบบทึมทึบอะค่ะ ค่ะ ดูคุณหมอสิคะ ต้องมาดูตัวจริง
เราต้องมาดูตัวจริงนะคะ
ใสมากค่ะ
ทำบุญเยอะ
นะคะ จริงๆ
<laughs> ก็ทำให้คนไข้สวยทุกวันไงคะ
ใช่ไหมคะ อืม
อะไรลดได้ลดให้หมด อะไรช่วยได้ช่วย
ใช่ค่ะ
หมอทำเต็มที่
คุณหมอ บุญอะนะคะ มันจะทำให้คุณหมออะพบแต่ความสำเร็จ
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ มีเงินก็ไม่เท่ากับความสวยนะคะคุณหมอ เข้าใจไหมคะ
ถูกต้องคิดเหมือนหมอเลย <laughs>
ค่ะ <chuckles> เพราะว่าคนเรานี่มัน มันเหมือนกับว่า มัน มันเหมือนกับดูไม่ได้นะคะ ถ้ามันไปไหนอะไรใครมองเนี่ย มันเหมือนกับเป็นเวรกรรมนะคะ
อืม
ถ้าเกิดมาสวยเขาเรียกนางฟ้า ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมา มาทำให้ ให้เหมือนนางฟ้า ใช่ไหมคะ
โอ้โห ฟังพี่พูดแล้วหมอซึ้งเลย
เออไม่ใช่มอมแมม มอมแมมไปนะ เราเป็นลูกผู้หญิงอะ ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
อะไรทำได้ก็ทำ คือเหมือนแม่ค้าเนี่ยเขารวย ใช่ไหม แม่ค้าตลาด อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่ ไม่สามารถจะรู้จักคุณหมอไงคะ นะคะ เขา ถ้าเขาได้รู้จักอะ เขาก็ เออ ความสวยมีจริง มีแต่สตางค์เก็บไว้ เก็บไว้นะ แล้วไม่รู้ว่าแก่ตัวต้องคลานไปแบบดูศพดูไม่ได้ จริงไหมคะ
โอ้โห
อันนี้ตายไปศพก็ยังงาม ใช่ไหม มีญาติเยิดมา โอ้ ยังไม่แก่
โอ้โห
ใช่ไหมคะเห็นคุณหม่อมกอแก้ว
เห็นไหมคะ
ประกายวินไหมคะ สวยยันแก่น่ะ
อืม นี่เราเอาเขาเป็นไอดอลเลยนะ
ใช่ idol เลยคุณหมอ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ ก็หลายๆคนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องใบหน้านะคะ เข้ามาปรับแต่งได้ เห็นไหมคะว่าดูคุณพี่ คุณพี่มีซิลิโคนเหลว คุณพี่ก็เข้ามา คุณพี่มีงบจำกัด คุณพี่มาจากต่างจังหวัด นั่งรถฟรีมาคุณพี่ก็ตั้งใจมา
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ถ้ามีสัก สองสามหมื่น นะคะ ไม่ต้องไปศัลยกรรม
ใช่ไหมคะ
มาที่นี่เลยค่ะ สวยออกไปเป็นเด็ก เลย <chuckles> อายุ
ใช่ไหมคะ
สิบแปด ได้ <laughs>
<laughs> ดู
ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ
ขอให้ เอ่อ ทุกคนมา มาปรึกษาคุณหมอนุ่นนะคะ อาทิตาคลินิกนะคะ ปิ่นเกล้ากับสยามนะคะ แล้วก็อะไรนะคะ ซีคอน
ซีคอนใช่เรามีซีคอนด้วย
นะคะ ค่ะแล้วแต่ที่จะสะดวกนะคะ
ค่ะ ดูซิเห็นไหมคะว่าไม่ไกลหรอก อยู่ในโซนกรุงเทพก็ไม่ไกลนะคะ
ไม่ไกลค่ะ
นี่มาจากต่างจังหวัดนั่งรถฟรีมาดั้งด้นมา
ใช่ค่ะ
เพื่อมาหาหมอ แล้วทำไมถึงมาเอาแบบนี้ดีกว่า ต้องถามเพื่อนๆแล้วว่าทำไมคนไข้ถึงอุตส่าห์มาไกล เหมือนเสี่ยงไหม
คือ
กลัวไหม
คือ คือทีแรกเนี่ยคะ ไปลองทำแบบ เล็กๆน้อยๆก่อน แล้วก็เลยติดใจว่ามันดีขึ้น
อืม
ก็เลยมาที่นี่อีก ครั้งนี้ครั้งที่สอง ก็เลยเห็นเห็นผลก็ยิ่งยิ่งชอบใจ
ก็เลยมาต่อ
และตั้งใจว่าจะมาอีกนะคะปีหน้า
<chuckles> ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่นะคะที่นี่
<chuckles> ปีหน้า ปีหน้าค่ะ เพราะคนเราต้องมาดูความพร้อมของหน้าให้สวยขึ้นตลอดนะคะ
เออ ใช่ เหมือนที่หมอบอกนะสวยเติมได
ไม่ใช่มีสตังค์แล้ว
้
มีสตังค์แล้วหน้าเหมือนแบบดูไม่ได้นะคะ มีสตังค์แล้วต้องสวยพร้อมกับ
โอ้โฮ
อืม
นี่เลยนะคะ
ถูกไหมคะคุณหมอบุญน่ะ
ใช่ค่ะ
เราทำบุญนะฮะ เราทำได้ แต่ว่าความสวยเนี่ย ไม่งั้นหมอจะมีหมอศัลยกรรมเหรอคะ
ใช่ไหมคะ <chuckles>
ใช่ไหมคะ ถ้าแก่ก็ปล่อยให้แก่ไปเลยนะ หมอก็ไม่ได้เกิดสินะ ใช่ไหมคะ ต้องต้องมานะคะ เชื่อเถอะค่ะ
ค่ะ
คนเรารวยแล้วเอาสตังค์ไปไม่ได้ ความสวยเนี่ยซื้อได้ <laughs> จริงๆค่ะ
<laughs> ตอนนี้นะ ยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วยุคนี้คือความสวยซื้อได้แล้วนะคะ
ตอนนี้ยุคนี้เปลี่ยนไปแล้ว ใช่ค่ะ ไม่งั้นคุณหมอศัลยกรรมไม่เต็มประเทศหรอกค่ะอันนี้คือคือคือเรื่องจริงค่ะ
<laughs> นี่ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้นะคะ คุณป้ามีความสุขมากแล้ว แล้วก็คุยได้พูดได้เล่นได้แล้วเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ ทีแรก
นี่เลย
ทีแรกตา
ตอนแรกเครียดมากเลย
ตาเจ็บมากเลยนะคะ โทรไปหาลูกเขาก็บอกว่าเอ้ยอย่ามาทำเลยแก่แล้วอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ไม่ยอมให้ตังค์แต่ก็เลยเก็บตังค์เอง
เก็บตังค์มาเองเลย เพราะลูกไม่ให้ด้วย
อืม น้อยใจ
น่าสงสารมากป้าเจอหน้าป้า
เขาก็ไม่ใช่ลูกไม่ให้ลูก
ป้าจะร้องไห้
ลูกอะให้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 เยอะอยู่แต่ทีนี้เขาคิดว่าเราเราควรจะถ้าเราไอ้นี่เราเก็บเองเพราะว่ามันเป็นที่เขาคิดว่าแก่แล้วเขาอยากให้แม่แก่เออพวกเลขงเลขาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ให้พูดกับลูกใช่ไหมคะแต่ลูกเขาอยากให้ทำอยู่แล้วเขาก็เลยไม่ให้เพราะว่าเลขาเขาบอกว่าไม่ต้องไปแต่งเดี๋ยวสวยแล้วก็มีแฟนอีก
อืม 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 โอ้โห คุณป้าแบบ แต่ว่าความสวยขาดไม่ได้
<laughs> เออไม่ได้ความสวยไม่ได้เพราะว่าเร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 าอยากเป็นเด็กนะให้มีแฟนเอาไว้ทีหลังนะคะ
เป็นคนรักสวยรักงามอืม อืม <chuckles>
<laughs> เราอยากเป็นเด็กเราอยากให้ลูกทุกคนดูดีเดินไปไหนนะให้คนมองนะคะว่า
ค่ะ อืม
ว่าเราอะสวยตลอดกาล
เห็นไหมคะ นี่ระหว่างที่คนไข้พูดอยู่หน้าก็ยังไม่ร่วงนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ หลายๆคนกลัวนะคะว่าร้อยไหมไปอ่ะเคยทำค่ะ แต่มันยกแป๊บเดียวแล้วมันก็ร่วงแต่ที่นี่ยกยกยาวนะคะ
อืม
นี่ขนาดพูดเยอะด้วยเห็นไหมคะไม่ร่วง
จริงเหรอคะคุณหมอว่าปีหนึ่งใช่ไหมคะ
ประมาณปีหนึ่งเพราะว่าซิลิโคนมันก็จะหนักตกเร็วกว่าคนปกตินิดนึงใช่
แล้วมันจะ เหรอคะ แล้ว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 
ทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามถึงห้าปี
แล้วไหมนี่มันจะมันจะเป็นไหมอะไรคะตอนนี้ไหมกุหลาบ
ตัวนี้ อุ้ยไหมกุหลาบนี่เป็นเบสิกไปแล้วค่ะ ของคุณป้าเนี่ยเป็น
เหรอคะ
step มากกว่านั้นเยอะ
ยูโรเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่คุณป้าของคุณป้าทำตัวแพงนะคะ แต่คุณหมอลดให้
ไหมอังกฤษเหรอ
<laughs> ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นตัว growth factor ค่ะ แล้วก็เคลือบตัวสเต็มเซลล์อีกนะคะ
อืม
แล้วก็
อืม
เงี้ยงเนี่ยจะสั่งหล่อพิเศษจะเป็นเงี้ยงตัวใหญ่ จริงๆก็คือราคาโปรแกรมของคุณป้าเนี่ยไปไกลค่ะ แต่หมอลดไปเยอะมากหลายหมื่น ในเคสคุณป้าลดหลายหมื่น เหลือคุณป้าเหลือหลักไม่ถึงหมื่น
เหรอคะ
ใช่ ก็เลยบอกคุณป้าว่า ลดเยอะจริงนะคะ เพราะว่าเห็นแล้วทนไม่ได้ คือเห็นแล้วทนไม่ได้ คือเห็นซิลิโคนมันไหลแล้วทนไม่ไหว
คุณหมอ คุณหมอต้องเชื่ออยู่อย่างนะ
เลยต้องขอทำให้สวยให้หน่อย
คุณหมอว่าการที่เราทำบุญน่ะ บางทีเราทำบุญนะ แต่ว่าทำไมเขาไม่มาทำหน้าตัวเองนะ อันนี้ก็ยังงงอยู่นะคะ
อ๋อ
แต่เรานี่ว่าเราทำบุญ คนเรามันต้องสวยด้วยนะคะ ไปวัดไปวา
เนี่ยหมอเลยยกให้หน้าคุณป้าเลยสวย
อย่างเงี้ยไม่ต้องไปแต่งหน้าทาแป้งอย่างเดียวก็โอเคนะคะ
ใช่ แก้มคุณป้าก็ไม่ย้อยแล้ว
อา
แล้วก็หน้าตรงเนี้ยที่คุณป้ามีปัญหาคือมันดึงตา
ใช่
แต่หมอเห็นแล้วแหละมันดึงตาคุณป้า แล้วมันทำให้คุณป้าพออายุเยอะตามจะแห้ง แล้วก็จะเจ็บตา หมอเห็นหมอก็เลยต้องรักษาให้เลย
บางคนนี่ทำบุญแล้วไปนั่งปลงนะคะว่าเราแก่ดีกว่า ซึ่งมัน มันไม่ใช่อะ
อ้าวป้ายังปลงไม่ได้
คือบุญบุญก็ส่วนอยู่ในวัดใช่ไหม แต่เราเดินไปไหนเนี่ยพระเพอะก็ต้องมองหน้าเราถูกไหมคะ ความสวยความอะไรนี่มันเหมือนนางฟ้านะ
แล้วเดี๋ยวเราจะดึงข้างนี้ต่อ คุณป้าก็ไม่ต้องเครียด
จ้ะ
ทีนี้เดี๋ยวต่อไปก็จะมีความสุขขึ้น
นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวมาเจอหมอปีหน้าใช่
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ก็คือหมอเนี่ยหวังแค่รักษาคนไข้ก็พอ
เนี่ยอยากให้หน้าใสอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
เอาหน้าใสเหมือนหมอใช่ไหม
หรือว่ามัน หรือว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ <laughs> คุณหมอ
<laughs> ไม่หมอเด็กกว่าคุณป้าเยอะค่ะ หมอเพิ่งจะสี่สิบแต่คุณป้าหกสิบไง
เดี๋ยวไปรีวิวแล้วเอาสิ่งดีๆนะเข้าไปด้วยเพราะตอ้นนี้เบลอๆแล้วคุณหมอ
ได
วางยาเยอะ
<laughs>
น้องก็ฉีดยาโอ้โห
ค่ะ ก็
แต่ว่าไม่เจ็บเลยนะคะ
ฝากฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะว่า
ฝากด้วยว่าไม่เจ็บนะคะ
ไม่เจ็บไม่ได้น่ากลัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงอีกข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้คุณป้าพักผ่อนก่อนที่คุณป้าจะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ ก็หลายๆคนเห็นใช่ไหมคะว่าเรื่องของการปรับรูปหน้าไม่ได้น่ากลัว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าเอาร้านหมอไปเทียบกับที่อื่น
ใช่
ปกติเนี่ยร้อยมาแล้วสิบเส้นยี่สิบเส้น หลายๆคนพูดไม่เห็นจะยกเลย
อืม
ปกติถ้ามีฝีมือจริงของที่ดีจริง เส้นเดียวก็ยกกล้าการันตี ปกติหมอทำแค่เส้นเดียวก็ยกนะคะ แต่พอดีในเคสนี้เนี่ยคนไข้มีซิลิโคนเยอะนะคะ เราก็เลยใช้เป็นสองเส้น เห็นไหมคะว่าสองเส้นก็ยกซิลิโคนขึ้นทางหน้าเลย หลายๆคนก็ไม่ต้องกังวลนะคะผลงานคือผลงานไลฟ์สดตัดแต่งไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
ไปบอก ไปบอกที่ตึก
ไลฟ์สดแต่งภาพไม่ได้
ตึกเบญจเนี่ย เนี่ยเป็นญาติกับเขาอะ ไอ้ คุณหนึ่งอะ
<laughs>
คุณบุญชัยอะ
ค่ะ
เขาไม่ให้เจอ ก็เก็บเงินเองมา เอาความที่เราอะนะอยากทำ
เดี๋ยวค่อยๆทำ เห็นไหมคะว่าสวยเติมได้นะคะ หมอเข้าปิ่นเกล้านะคะ ก็เข้าวัน
รวย
อาทิตย์จันทร์อังคารแล้วก็ศุกร์นะคะ
มีเงินเยอะแยะนะ ไม่ให้เรา อยากให้เราเข้าวัด
แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน
แจก
ทำแล้วไม่บวมทำเสร็จแล้วสวย
ไม่ใช่แจก
อันนี้คือ confirm นะคะ
คือมันตาเรามันมีปัญหา อืม
เพราะว่าในในเคสของคนไข้เนาะ มีปัญหาเยอะจริงนะคะ
ใช่
ก็หมอก็แถมให้นะคะ ก็คือเพื่อนๆไม่ต้องเครียด แล้วก็ฝีมือคือฝีมือหมอก็กล้าบอกนะคะว่า
ก็บอกไม่ช่วยหรอกไม่เชื่อหรอกอยากสวย
หมอมั่นใจในเรื่องของการดึงยกกระชับใบหน้าและดึงยกทันทีไม่ต้องพักฟื้นด้วยนะคะ
เขาไม่ให้เจอลูก
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสวยเติมได้เพื่อนๆไม่ต้องเครียดนะคะ เพื่อนๆอย่าเครียดเรื่องค่าใช้จ่าย มาที่นี่มีงบจำกัดคนไข้ก็บอกหมอได้นะคะ ว่าคุณพี่มีงบจำกัดทำไปแล้วอย่าเครียด ทำไปแล้วห้ามเครียดใช่ไหมคะ
เราบอกไปก่อนว่าห้าพัน
มา อืม
ถ้าเขาอยากจะสวยเนี่ยเขาต้องลงทุน
<laughs> นี่เห็นไหม
พอมาก็เห็นไหม พอมาห้าพันแล้วอยากทำอีกนะเนี่ย เพราะมันสวยขึ้นจริงๆ
สวยขึ้นจริงๆค่ะ
สองสองเส้นเองค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
เห็นไหมคะว่าเป๊ะเลย
มาที่สยามนะคะ
ค่ะ
พอ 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 พอมันดึงเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าเราเบาขึ้นไงคะ
ใช่ไหมคะซิลิโคนมันยกขึ้นไปแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอมันยกขึ้นไปเสร็จสภาวะฟังก์ชันต่างๆบนใบหน้าก็จะดีขึ้น คือหลายๆคนอาจจะไม่รู้ความทุกข์ของเคสที่มีซิลิโคนเหลวนะคะ
ใช่
มันจะเขาเรียกว่าเบียดบังฟังก์ชันของใบหน้า
ทุกข์มากเลยค่ะ
ไม่ว่าจะพูดจะยิ้มหรือว่าใช้ชีวิตปกติเนี่ยมันก็ผิดปกติไปหมดแล้ว ซิลิโคนมันจะดึงตานะคะ ที่หมอรู้เพราะหมอเจอเคสทุกวันนะคะ ซิลิโคนมันจะดึงตาทำให้ตาคนไข้เนี่ยแห้ง เสร็จแล้วมาติดอยู่บนปากกับแก้มทำให้คนไข้เนี่ยพูดหรือยิ้มไม่ถนัดนะคะ แล้วก็เวลาที่อ้าปากหรือทำอะไรก็จะไม่ถนัด แต่พอหมอดึงซิลิโคนขึ้นมันก็จะเหมือนพยุงกล้ามเนื้อขึ้นไปด้วย
จ้ะ
ตัวซิลิโคนมันจะเกาะติดกับกล้ามเนื้อนะคะ เราก็ดึงขึ้นไปใบหน้าคนไข้ก็เลยเข้ารูป แล้วก็ฟังก์ชันของกล้ามเนื้อก็กลับมาดีขึ้น เห็นไหมคะว่าไม่ได้น่ากลัวนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ หมอก็ลาไปก่อน ถ้าเจอเคสสวยๆ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูต่อนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ปกติโปรแกรมนี้ก็อยู่ได้ สามถึงห้า ปีนะคะ แต่ถ้าเป็นเคสที่มีซิลิโคนเหลวก็จะเหลือประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ ก็แจ้งไว้ก่อน
แต่ถ้าเรามี มีงบ มีงบ สามหมื่น นะคะ สามหมื่นห้า นะ สวยออกไปเลยค่ะ
<laughs>
นางฟ้ากรีดกายเลยค่ะ นะคะ แค่นี้เอง
เห็นไหมเสียเงินแล้วสวยใช่ไหมคะไม่ต้องซ่อม
กับตลอดชีวิตเราอะค่ะ ไม่ต้องซ่อมตลอดชีวิตเราอยู่ไปเลยยันตายนะคะ แล้วก็สวยนอนศพสวยเลยค่ะ
<laughs>
ลูกหลานเมากล้าไหว้อะนะคะไม่ใช่ลูกหลานมาแล้วตกใจว่าโอ้โหคุณแม่มีแต่ตังค์หน้าดูไม่ได้นะหาแต่เงิน
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ประเทศไทยนะคะ หน้าดำกันเป็นแถว
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมีตังค์แค่ สามหมื่นห้าพัน แค่นั้นนะ สวยออกไปเลยค่ะ เชื่อเถอะค่ะ นะคะ เพราะเนี่ยก็ทำมาเยอะแยะแล้วนะคะ ยอมรับคุณหมอนุ่นจริงๆ <laughs> จ้ะ
ยอมรับเลยใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้หมอลาไปแล้วนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ